สวัสดีค่ะ A-Day Property คลิกอสังหาพัทยานะคะ วันนี้เอจะมาคุยกันเรื่องการซื้อขายอสังหาที่พัทยานะคะว่าเราเนี่ย ควรจะซื้อตรงกับทางโครงการหรือว่าจะซื้อผ่านนายหน้าอสังหาที่พัทยานะคะ เพราะว่า ในโซนพัทยาเนี่ยส่วนถ้าเกิดว่าเราสนใจที่จะซื้ออสังหาที่พัทยา แต่ว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาข้อมูลเยอะหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาเองแล้วลุยเองเนี่ยเราก็จะใช้เวลาเยอะมากๆในการที่จะหาเส้นทางว่าโครงการนั้นอยู่ตรงไหนทำเลตรงไหนมันต้องเดินทางไปยังไงก่อนการวางแผนที่จะมาดูคอนโดหลายๆที่ในการที่จะเปรียบเทียบก่อนซื้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ เหมือน ข้อมูลอย่างหนักหน่วงที่เราจะต้องทำการบ้านมาก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะ โทรสอบถามทางโครงการเองหรือว่าการที่เราหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเองนะคะในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะซื้อจริงๆเนี่ย แต่ว่าเวลาเรามีจำกัดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ลัดขั้นตอนทุกอย่างเลยเนี่ยก็คือการใช้บริการตัวแทนหรือว่านายหน้าขายอสังหาที่พัทยานะคะเพราะว่าในหน้าส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคนพื้นที่แล้วก็รู้ location ดีอยู่แล้วแล้วก็จะรู้เทรนด์ของโครงการต่างๆว่าช่วงนี้ มีโครงการไหนขายดีเพราะอะไรนะคะแล้วก็จุดเด่นของแต่ละโครงการเป็นยังไงทำเลอยู่ที่ไหน location อยู่ที่ไหนแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีในใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะซื้อสมมุตินะคะว่าอยากจะซื้อ1ห้องนอนไซส์ไม่เกิน35ตารางเมตรงบไม่เกิน3ล้านแต่อยากจะให้มันใกล้ ชายหาดหน่อยแต่ว่า จะต้องเป็นคอนโดที่เป็นตึกสูงนะไม่ใช่ตึกเตี้ยแล้วก็ ปล่อยเช่าได้ rate ประมาณสัก 15,000 อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรามี ความต้องการอยู่แล้วแล้วก็มีงบประมาณมีสเปคอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยคือเราเอาตรงเนี้ยไปให้ทาง นายหน้าเพื่อที่เขาจะช่วยสกรีนช่วยหา ทรัพย์หรือว่าคอนโดที่มันตรงตามความต้องการของเราเนี่ยมันก็จะย่นระยะได้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะเหนื่อยน้อยลงนะคะ ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าเราได้ข้อมูลจากทางเอเจนต์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตัดสินใจซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในส่วนนี้มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เรา เราไม่ซื้อเราแค่ถามเฉยๆอย่างเงี้ยเราแล้วแบบมันจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยในส่วนเนี้ยทางเอเจนต์ที่พัทยานะคะส่วนใหญ่เขาก็ยินดีที่จะบริการลูกค้าอยู่แล้วนะคะโดยที่ เขาก็เหมือนทำหน้าที่ของงานในอาชีพของเขาเต็มที่ทุกบริษัทอยู่แล้วนะคะในส่วนนี้ก็สามารถที่จะใช้งานเขาได้เลยนะคะแล้วก็ ในส่วนของถ้าเกิดว่าเราได้ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะมาใช่ไหมคะเราอยากจะ มาทัวร์ดูว่า ข้อมูลที่เราได้ว่าโครงการนั้นนี้ตามสเปคที่เราเนี่ยอาจจะคัดออกมาสัก3หรือ5โครงการอย่างเงี้ย พอเรามาถึงเรานัดเอเจนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เจอเอเจนต์แล้วก็ อาจจะให้เอเจนต์พาไปแต่ละโครงการโดยรถส่วนตัวเอเจนต์เองหรือว่าขับตามกันไปก็ได้แต่ว่ายังไงยังไงซะมันก็ แบบประหยัดเวลาได้มากๆเลยนะคะที่เราจะไปดูโครงการไหนก่อนเพราะว่า เอเจนต์แต่ละบริษัทหรือแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็ต้องทำการบ้านอยู่แล้วว่าเส้นนี้มันมีโครงการไหนบ้างที่คัดออกมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเวลาจะทำเวลาได้ดีมากภายใน1วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจซื้ออสังหาที่พัทยาที่มีเวลาจำกัดแล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะหาข้อมูลมากพอนะคะเพราะว่าโครงการที่พัทยาก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับคอนโดต่างๆที่มีขายณปัจจุบันนะคะใน เห็นไหมคะว่าการใช้บริการเอเจนต์เนี่ยมันก็ทำให้ ประหยัดเวลานะคะแล้วก็ประหยัดพลังงานเราด้วยนะคะแล้วก็มีที่ปรึกษาได้ด้วยนะคะเพราะว่า เอเจนต์ทุกๆเจ้าเลยเนี่ยเขาก็จะทราบข้อมูลแล้วก็ทราบเรื่องการตลาดทราบเรื่อง rate ค่าเช่าหรือว่าทำเลไหนดีไม่ดีโครงการไหนดีไม่ดี developer ไหนโอเคไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะมีที่ปรึกษาไปในตัวด้วยนะคะโดยพูดง่ายๆเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เอพูดมาเนี่ยคือฟรีนะคะเพราะว่าเป็น เหมือนหน้าที่ที่เขาจะต้องทำตามอาชีพของเขาอยู่แล้วนะคะโดยที่เขาไม่ได้คิดค่าบริการในเรื่องพวกนี้เลยนะคะอันเนี้ยเป็นจุดเด่นจุดดีที่เราใช้บริการเอเจนต์นะคะอ้าวแล้วเอเจนต์จะได้อะไรอ่ะเอเจนต์จะได้ตอนที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่ทางเอเจนต์จะได้รับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการว่าแต่ละโครงการนั้นๆเนี่ยเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นก็เป็นเรื่องของเอเจนต์กับทางโครงการนะคะเพราะว่าอ้าวแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าไปซื้อกับทางโครงการเองเนี่ย จะได้ส่วนลดเยอะกว่าไหมหรือว่าได้ราคาดีกว่าไหม ตอบตรงนี้เลยนะคะว่า ถึงแม้ว่าจะไปซื้อกับทางโครงการโดยตรงหรือว่าซื้อผ่านเอเจนต์เนี่ยราคาเนี่ยก็คือเป็นราคาเดียวกันนะคะจะไม่มีการบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่สบายใจไม่สะดวกใจนะคะที่จะใช้บริการเอเจนต์ก็ไม่เป็นไรค่ะคือเราก็สามารถที่จะหาข้อมูลเองได้นะคะแล้วก็โทรสอบถามที่ทางโครงการนะคะเพราะว่าทางเซลล์โครงการเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะต้องเดินทางมาเองนะคะแล้วก็การที่จะได้รับข้อมูลเนี่ยก็คือเราจะได้รับข้อมูลแค่โครงการเดียวเพราะว่าสมมุติว่าเราจะไปดู3โครงการสมมุตินะคะเราจะไปดู3โครงการเราก็ต้องเดินทางมาที่โครงการแรกโครงการแล้วก็เดินทางไปโครงการที่2เดินทางไปโครงการที่3เองนะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยแต่ละโครงการเนี่ยเซลล์โครงการนั้นๆเขาก็จะให้ข้อมูลเฉพาะโครงการของเขานะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะต้องไปเปรียบเทียบเองแล้วก็ไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมเองว่าสรุปแล้วเราจะเลือกซื้อโครงการไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเราก็จะขาดที่ปรึกษาในตรงนั้นไป ก็ถ้าเกิดว่าเราได้ข้อมูลทั้ง3โครงการครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยในการที่เราจะเอาข้อมูลต่างๆมาเปรียบเทียบในตรงนั้นถ้าเกิดว่า ใครที่มีความรู้เรื่องอสังหาอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องการที่ปรึกษาหรือว่าไม่ต้องการที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมกับใครทั้งสิ้นเพราะว่าสามารถที่จะตัดสินใจเองได้ในส่วนนี้ก็เป็นข้อดีที่ คุณก็จะ สามารถที่จะ ไปวิวเองไปต่อรองราคาเองทำอะไรเองทุกอย่างเองเอกสารเองจัดแจงเองมันก็ได้เช่นกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า ลูกค้าเนี่ย ต้องการที่จะ ได้รับบริการแบบไหน แล้วก็มีสไตล์การซื้อแบบไหนอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอเอามาฝากไว้ว่า ทำไมถึงต้องซื้อผ่านเอเจนต์ทำไมเราไม่เดิน ไปซื้อที่โครงการโดยตรงเองเลยล่ะคือมันมีข้อแตกต่างอะไรกันหรอ เอก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็โดนลูกค้าถามเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอก็ทำงานอยู่ตรงนี้มา10กว่าปีแล้วนะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่เบสิกมากๆเลยว่าอ้าวแล้วถ้าไปซื้อกับเอเจนต์อ่ะมันจะได้ส่วนลดเยอะไหมราคาเป็นยังไงแล้วถ้าไปซื้อกับทางโครงการโดยตรงเนี่ยจะได้ส่วนลดเยอะกว่าไหมแล้วราคาเดียวกันหรือเปล่านะคะเอตอบตรงนี้เลยว่าเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันไม่มีโครงการไหนที่บอกว่าเอเจนต์จะบวกราคาเพิ่มได้นะคะอันนั้นก็คือเป็นผิดจรรยาบรรณเลยนะคะคือไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าราคาของแต่ละโครงการเนี่ยคือเอเจนต์เองจะต้องไปสอบถามแล้วก็อัปเดตทุกๆวันด้วยนะคะว่าราคามีการปรับเพิ่มลดยังไงบ้างมีโปรโมชั่นอะไรนะคะคืออันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเอเจนต์ที่จะต้องทำการบ้านมันเป็นการทำงานของเอเจนต์อยู่แล้วนะคะว่า จะต้อง เช็คข้อมูลกับทางโครงการให้ตรงทุกอย่าง เพราะว่าใน การซื้อขายอสังหาเนี่ยมันก็ขึ้นตรงกับกฎหมายด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างเนี่ยก่อนที่เอเจนต์จะไปเสนอขายให้กับลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องเช็คกับทางโครงการทุกครั้งก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แล้วแต่ใครที่จะสะดวกใจในการที่จะซื้อขายอสังหาแบบไหนก็ใช้ได้เลยเลือกใช้ตามสบายเลยนะคะ วันนี้เอก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ